สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันเราพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นไงบ้างคะ ทานข้าวมาหรือยังเอ่ย
ทานแล้วค่ะ
ทานแล้วเนาะ
อากาศร้อนมาก
วันนี้นะคะคุณครูเนี่ยจะแจกพอร์ตให้เด็กๆอ่าเด็กๆว่าเด็กๆเคยเห็นที่ไหนกันบ้างเอ่ยเนาะ
ข้างถนนค่ะ
เด็กๆเคยเห็นที่ไหนกันนะ
ตามถนนค่ะ
ค่ะ ข้างถนนใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช่หรือเปล่า เราจะแจกพอร์ตให้นะคะ และให้เด็กๆเนี่ยเต้นตามครูนะคะไอ้เด็กทุกคนยืนขึ้นยืนขึ้น ใครร้องได้ก็ช่วยกันร้องได้นะคะ ห่างกันนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ เต้นตามครูนะคะ ไปย่ำเท้ารอเลย สนุกกันเถอะมาแล้ว ข้ามข้ามข้ามถนนเมื่อใด ไฟจราจรมองไว้ให้ดี ไฟแดงหยุดนะ ไฟเหลืองเตรียมตัวไว้เตรียมตัว ถ้าไฟแดงก็หยุดนะ หยุด ถ้าไฟเขียวคือให้ไป ข้ามข้ามข้ามถนนเมื่อใด มองไม่ลืมมองรถลา มองดีดีๆซ้ายและขวา มองดีดีๆซ้ายและขวา รอให้ทำเดียวนะ พอแล้วล่ะไปได้ อีกรอบหนึ่งนะคะ ไปแล้วนะคะ ข้ามข้ามนอนถนนเมื่อใดตามรางนอนมองไว้ให้ดีแต่ไฟแดงหยุด ถ้าไฟเหลืองเตรียมตัวไว้เตรียมตัว ไฟเขียวหยุดนะหยุดไฟเขียวคือให้ไป ข้ามข้ามข้ามถนนเมื่อใด มองไม่ลืมมองรถลา มองดีดีซ้ายและขวา มองดีดีซ้ายและขวา ต่อให้คำเดียวนะพร้อมแล้วล่ะข้ามได้ โอเคค่ะ
สนุกจังเลย
เก่งมากค่ะเดี๋ยวนั่งลงเลยนะคะ เด็กๆ ว่าเพลงเมื่อกี้เนี้ยเขาพูดถึงอะไรคะ
การข้ามถนนค่ะ
อ่าเด็กเริ่มรู้แล้วใช่ไหมว่าครูจะสอนเรื่องอะไร การข้ามถนนนะคะ และสอนเรื่องไฟจราจรนั่นเองนะคะ เด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะในเพลงเนี่ย คือเขาข้ามถนนตรงไหน เด็กๆรู้ยังคะ
ยังค่ะ
เขาข้ามถนนบนทางม้าลายใช่ไหมคะเด็กๆ
ใช่
เด็กๆเคยข้ามถนนกันไหมคะไปข้ามกับใครบ้างไหม
กับพ่อ
ขอบคุณแม่ ค่ะ
แล้วเด็กๆเนี่ยคิดว่าเราเนี่ยปฏิบัติอย่างไรในการข้ามถนนคะเด็ก
ดูไฟ
ๆดูไฟแล้วก็อะไรอีกคะ
ดู
ไปตามคุณไปตามผู้ใหญ่ค่ะ
ทางมาลาย ดู รถค่ะ
แล้วนักเรียนคิดว่ามีวิธีไหนบ้างที่แบบข้ามถนนใช้รถใช้ถนนให้ปลอดภัยคะ
ลองดิ
สะพานลอยข้ามได้ใช่ไหมคะข้ามได้ใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไหมคะ
ปลอดภัยด้วยค่ะ
ทางม้าลายกับสะพานลอยถ้าเด็กๆเลือกเด็กควรข้ามฝั่งไหนก่อนคะ
ทางมาลายค่ะ
ทางม้าลายค่ะ
อ่า
สะพานลอย
สะพานลอยเก่งมากค่ะ
มันจะไม่เสี่ยงรถชนแต่
เก่งมาก
ขี้เกียจ
มันช้
เลย
เดินขึ้นสะพานค่ะ
า มัน
เห็นไหม
ปวดขา
ช้า
ว่าน้องลูกออสนี่เขาเก่งเหมือนกันนะคะเนี่ยน่ารักตบมือน้องลูกออสหน่อยค่ะ
ค่ะ เอ๊
โอเคค่ะ
หนู หนูชื่อลูกน้ำค่ะ
หนูชื่อลูกน้ำอ่ะครูแต่น้องหนูชื่อลูก
ต่อไปอะไรนะลืม
ครูบูบี้ครูบูบี้ค่ะ
ออส ต่อไปอะไรนะ ต่อไปอะไร ขาวเหรอมึง
โอเคค่ะ
ขาวเนาะ ของจริงขาวนะขาว
ค่ะวันนี้นะคะคุณครูเนี่ย
สอนอยู่เหรอ
อยากจะถามเด็กๆว่าเด็กๆเคยข้ามถนนกับใครบ้างเอ่ยมีประสบการณ์การข้ามถนนไหมคะ
มีค่ะพ่อ
ข้ามถนนกับพ่อเคยมีเหตุการณ์อะไรบ้างไหมเอ่ย
รถชนกัน
รถชนกันตรงไหนคะ
ตรงถนนเลยค่ะ
ตรงถนน
รถชนคนตรงกำลังเดินข้ามถนนแล้วก็เพราะว่าไม่ดูไฟจราจรค่ะ
อ่า ใช
เพราะว่าข้ามแบบไม่ดูรถเลยค่ะ
่ อืมน้องลูกออสมีไหมคะ
โอ้
อ๋อเออไม่ต้องไปสนใจหรอกเราก็เดินไป
เด็กๆได้ดูข่าวของคุณหมอไหมคะมีค่ะมีคุณหมอท่านหนึ่งใช่ไหมคะข้ามถนนทางม้าลายก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุถูกไหมคะ
ดู
ใช่ค่ะ
ถึงเราจะข้ามถนนทางม้าลายนะคะก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เหมือนคุณหมอท่านหนึ่งที่ข้ามทางม้าลายก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุรถเฉี่ยวชนเลยใช่ไหมคะ
ใช
ใช่ค่ะ
เข้าไป่จังๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น่เนี่ยเราใช้รถนะคะเด็กๆเราต้องชะลอรถตรงที่เป็นทางม้าลายนะคะแล้ว
ใช
ทางม้าลายเนี่ยเด็กๆควรจะเวลาข้ามถนนควรจะมองซ้ายมองขวาถูกไหมคะแล้วก็
ถูกค่ะ
ใช่ค่ะ
มองสัญญาณไฟจราจรให้ดีนะคะเด็กๆโอเคไหมคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะคุณครูเนี่ยจะมีนิทานบิ๊กบุ๊กมาให้เด็กๆด้วยนะคะเดี๋ยวครูจะอ่านนิทานให้อ่านนิทานให้ฟังนะ
โอเค
ค่ะ
แต่ว่าครูเนี่ยมีกฎสองข้อง่ายๆเลยให้เด็กๆทำตามงั้นครูจะพาอ่านนิทานกันนะคะ
ค่ะ
กฎข้อที่แรกนะคะคือเด็กๆอ่านนิครูอ่านนิทานระหว่างอ่านนิทานเด็กๆห้ามแกล้งเพื่อนห้ามแหย่เพื่อนรู้ไหมคะข้อที่สองนะคะถ้าเด็กๆสงสัยอะไรให้ถามหลังจากที่ครูอ่านนิทานจบนะคะโอเคไหมคะ ค่ะเป็นนิทานแม่ลิงพาข้ามถนนปลอดภัยอ่านิทานข้างหน้าเนี่ยก็จะมีแม่ลิงแล้วก็ลูกลิงนั่นเองนะคะตรงนี้ก็จะเป็นถนนใช่ไหมเอ่ยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสัญญาณพวกนี้เป็นสัญญาณอะไรไปดูกันเลยค่ะ
อืมทำเองเปล่า
ทำเองค่ะ ณ วันหนึ่งมีแม่ลิงพาลูกลิงเจี๊ยบเจี๊ยบไปเดินตลาดนะคะ ลูกลิงกระโดดโลดเล่นดีใจได้ออกไปข้างนอกกับคุณแม่นะคะ ลูกลิงร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ แต่เมื่อลูกลิงเดินมานั้น ลูกลิงก็ได้เจอกับเพื่อนๆ แต่ลูกลิงสงสัยว่า เอ๊ะ เพื่อนตรงนั้นรออะไรนะ ยืนรอกันเต็มเลย ลูกลิงเนี่ยจึงไปถามเจ้าแมวน้อยว่า ลูกลิงเนี่ยจึงเข้าไปถามแมวน้อยว่า แมวน้อยยืนรออะไร เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมไม่ข้ามถนนล่ะ ช้างน้อยยืนรออะไร เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไม ไม่ข้ามล่ะจ๊ะ นะคะ ต่อไป แมวน้อยช้างน้อยเสียงสูง หุย รถ หุย อันตราย รถไม่ยอมหยุดให้ข้ามให้เราสักทีเนี่ย แม่น้อยเดินตามลิงน้อยมา จึงถามเด็กๆว่า เด็กๆยืนรออะไรตรงนี้จ๊ะ เด็กๆรู้ไหมจ๊ะยืนรอตรงนี้ เดี๋ยวรถเฉี่ยวได้นะ เด็กๆยืนรออะไรกันเอ่ย ช้างน้อยจึงตอบว่า หนูยืนรอข้ามถนนค่ะ แม่แม่ลิงจึงบอกว่า เด็กๆรู้ไหมจ๊ะว่าข้ามถนนเนี่ยต้องข้ามบนสะพานลอยและทางม้าลายนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่ลิงจะพาข้ามทางม้าลายนะคะ ค่ะ แม่ลิงจึงพาเพื่อนๆลิงเนี่ยมาตรงทางม้าลายนะคะ เด็กๆเห็นหรือยังจ๊ะ ตรงนี้นะจ๊ะที่เราต้องข้ามถนนเป็นทางม้าลายนั่นเอง เด็กๆต้องมองสัญญาณไฟจราจรให้ดีนะจ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ ลูกลิงสงสัยไฟจราจรทำไมมีเยอะแยะจังเลยอ่ะ ดูยังไงคะแม่ แม่ลิงจึงบอกว่า อันนี้คือสัญญาณไฟจราจรรถนะจ๊ะเด็กๆ สัญญาณไฟจราจรรถสีแดงแปลว่ารถต้องหยุดนะคะ ไฟสัญญาณไฟจราจรรถสีเหลืองแปลว่ารถต้องชะลอรถนะคะ ส่วนไฟจราจรสีเขียวคือรถออกนะคะเด็กๆ ส่วนตรงนี้นะคะเขาเรียกว่ามีสองสีเขาเรียกว่าสัญญาณข้ามถนนนั่นเองนะคะ สัญญาณที่มีคนยืนอยู่ตรงนี้เป็นสีแดงเนี่ยคือให้คนยืนรอนะคะ ส่วนสัญญาณสีเขียวถ้ามันขึ้นที่สีเขียวเมื่อไหร่ปุ๊บแปลว่าเราสามารถข้ามถนนได้นะคะ อ่า เด็กๆเข้าใจยังจ๊ะทุกคนดีใจเข้าใจแล้วค่ะ นั่นสัญญาณไฟจราจรทางม้าลายเป็นสีเขียวค่ะ เราสามารถข้ามถนนได้แล้วใช่ไหมคะ แม่ลิงจึงบอกว่าใช่จ้าเราสามารถข้ามถนนได้แล้ว แต่ก่อนที่เราจะข้ามถนนเด็กๆต้องรอให้รถหยุดสนิทก่อนนะจ๊ะ แล้วทุกครั้งต้องมองซ้ายมองขวาก่อนนะคะ แม่ลิงจึงพาเพื่อนๆลิงและลูกลิงข้ามถนนกันอย่างปลอดภัยนะจ๊ะ ช้างน้อยดีใจอย่างมาก ขอบคุณแม่ลิงนะจ๊ะที่วันนี้พาข้ามถนน ตอนนี้จำได้แล้วจ้า หมาน้อยจึงบอกว่าวันนี้ข้ามถนนสนุกจังเลยได้เรียนรู้ไฟจราจรด้วย ส่วนเนี่ยเจ้าลิงเนี่ยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่จังเลยนะคะ โอเคค่ะ นิทานเรื่องที่ครูอ่านให้ฟังเนี่ยเขาพูดถึงอะไรบ้างเด็กๆเห็นอะไรบ้างคะ
ไฟจราจรค่ะ
ทางม้าลายค่ะ
ไฟจราจรทางม้าลายใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆรู้เขาพูดถึงอะไรกันบ้าง
ใช่ค่ะ
เขาหมายหมายความว่ายังไง คือเนี่ยแมวน้อยกับช้างน้อยเนี่ยเขาไปข้ามที่ไม่มีทางม้าลายได้ไหมคะแบบนี้
ไม่ได้
ไม่ถูกค่ะ
ไม่ ไม่ถูกต้องใช่ไหมคะ เราเวลาจะข้ามถนนเนี่ยต้องข้ามทางม้าลายและบนสะพานลอยใช่ไหมคะ ถ้ามีสะพานลอยก็ควรข้ามสะพานลอยนะคะ เพื่อความปลอดภัย และทุกครั้งที่เด็กข้ามถนนต้องคอยมีผู้ปกครองนะคะ คอยข้ามไปด้วย ห้ามข้ามคนเดียวนะคะ แล้วตอนที่เราเดินข้างทางเนี่ยเด็กๆห้ามยืนอยู่ใกล้ฟุตบาทข้างถนนนะคะ ไม่งั้นจะเกิดอาการรถเฉี่ยวได้เหมือนเจ้าช้างน้อยกับแมวน้อยนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นิทานของครูเนี่ยก็จบแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะให้เดี๋ยวครูจะถามนักเรียนนะคะ ทบทวนไฟจราจรก่อนที่จะไปเล่นบทบาทสมมุติกันนะคะ โอเคไหมเอ่ย
โอเคค่ะ
สามสีนี้เขาเรียกสัญญาณอะไรนะ
สัญญา
ที่อยู่บนหัวเราสัญญาณอะไรนะสาม
ไฟ
ไฟ
สัญญาณรถค่ะ
สัญญาณรถถูกต้องค่ะเด็กๆตอบได้ไหมคะ สีแดงหมายถึงอะไรคะ
รถต้องหยุด
หยุด
เก่งมากค่ะ
ค่ะ
และสีเหลืองหมายถึงอะไรคะ
ชะลอ
ชะลอ
เก่งมากค่ะ แล้วสีเขียวคะ
ไปได
ไปได้
เก่งมากค่ะสองสีนี้สัญญาณอะไรนะ
ข้ามทางม้าลาย
ทางมา
ถูกต้องค่ะค่ะทำไมสีแดงหมายถึงอะไรคะที่คนยืนอยู่นิ่งๆเนี่ย
เราต้องรอก่อน
ใช่ถูกต้องค่ะ และสีเขียวล่ะคะ
ไปได้
เราเดินได้
โอ
เดิน
เลย
เคเก่งมากค่ะ
ได้
วันนี้ครูขอคนขอโอ้ขออ่ะขอสองคนเป็นคนขับรถค่ะอยากขับรถ
หนู หนู
อ่า
หนูใส่ไม่ได้ หนูใส่ตัวนี้
ได้ค่ะ
ตัวนี้
เอาเอาขดเอาออกหัวก่อนก็ได้ค่ะ มามามา
หนูใส่ตัวนี้ ไม่ไม่หนูใส่ตัวนี้เดี๋ยวน้ำน้ำตัวนั้น
นะคะอันนี้ใส่เข้าไปที่หัวได้เลย
ว้า
อ่าส่วนน้องน้ำใส่ที่บนหัวได้เลยนะเตยเตยเตยขอก่อนนึงจะเก็บอันนี้
ว
บินบิน บินบิน
ไม่ช่วยมา เอาขยับมาอีก
อ่าเดี๋ยวอันนู้นพร้อมแล้วก็บอกนะ
เตยก็เป็นคนเดิน
สัญญาณรถคันนี้
สัญญาณรถต้องอยู่ฝั่งนู้น
เดี๋ยวแป๊บนึงลูกแป๊บนึงเดี๋ยวอัดวิดีโอให้เขาหน่อย
เป็น
มา
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวครู
เดินมายืน
จะเป็นคนให้สัญญาณนะคะ
เตยมายืนข้างค่ะ
และเด็กๆต้องคิดเอานะว่าสัญญาณนี้ทำยังไงบ้างเนาะส่วนคนข้ามอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าคนข้ามหนูต้องมองหนูต้องมองสัญญาณไหนคะลูก
อันนู้น
โอเค สัญญาณเราต้องมองทางไหนคะ
อันนี้
โอเคค่ะ เตรียมตัวยังเอ่ยยังเด็กๆ ไฟเขียว ไฟเขียวจ้า
อ่า
อ่า ไฟเปลี่ยนเป็นไฟเหลืองแล้วทำยังไง
ชะลอ
ทำยังไงชะลอ ไฟแดงรถทำยังไงคะ
หยุด
หยุด อ่า ส่วนคนข้ามถนน เปลี่ยนเป็นไฟเขียวแล้ว ก่อนข้ามก่อนข้ามต้องมองอะไรก่อนลูก
มองซ้ายลนซ้ายขวาค่ะ
มองซ้ายขวาแอมมองซ้ายขวาก่อนเร็ว รถจอดสนิทยัง รถจอดสนิทยัง
ไม่เลยค่ะ
รถอยู่นิ่งๆสิลูก รถจอดสนิทยังคะสนิทแล้วข้ามถนนได้เลย
สนิทแล้ว
ข้ามถนนได้เลย อ่า รถไฟเขียว ไฟเขียวทำไง รถไฟเขียว กลับมาลูกกลับมาอ่ะไฟเหลืองไฟเหลือง คนที่ขับรถเนี่ยอย่าขับรถแรงนะลูก ถ้าเห็นทางม้าลายเมื่อไหร่เราต้องชะลอได้แล้วนะ โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเค รถไฟสีเหลืองแล้วชะลอแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนไฟแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม ไฟแดงทำยังไง
หยุด
หยุด เดี๋ยวไฟ ไฟแดงต้องหยุดอ่า
ถูกแล้ว
ตอนนี้คนข้ามถนนเป็นสีแดงอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้ว
ค่ะ
เอาลม ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้ว ติ้ง ทำยังไง มองซ้าย
มองรถค่ะ
มองขวา รถหยุดสนิทยัง
สนิทแล้ว
สนิทแล้วข้ามได้เลย ข้ามได้เลย อ่า รถไฟเขียวจ้า ไฟเขียวแหม
เอ๊
อย่าขับแรงนะ โอเคเก่งมากค่ะ
รถชนกัน
ต่อไปสลับกันนะคะ ให้คนข้ามถนนกับคน ให้คนที่ใส่หมวกเนี่ยเอาสลับกับเพื่อนเนาะแล้วเล่นแบ่งๆกันเล่น
เอาตัวเอาคันใหญ่อะค่ะ
ลูกออสเล่นให้เขาหน่อยลูก
เพราะว่าเขาตัวใหญ่อะเขาใส่ได้เหรอ
อ่ะ ได้ได้อ่ะ โอเค โอเค
อ่าโอเคแล้วน่ารักดีเอาเล่นเลยตามสบาย
อ่ะถูกค่ะแล้ว โอเค ต่อไปนะคะ
ค่ะ
สลับกันเล่นแล้วเนาะ ต่อไป ไฟ เขียว ไฟเขียว เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นไฟเหลือง
รอยตีนรอยตีนเต็มเลย
ไม่โอ ก็ทำไมพี่แจ๊ค
ไฟเหลือง
คนข้ามถนนเขาไม่สนใจไฟเลยค่ะเขาขำอย่างเดียวเลย
เด็กนะเด็กไฟเหลืองไฟเหลืองชะลอรถชะลอรถ
นั่น นั่น
ตอนนี้ไฟข้ามถนนเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วเด็กทำยังไงเอ้ยไม่ได้
นั่น
เด็กต้องมองอะไรลูกมองซ้ายมองขวาต้องรอให้รถจอดสนิทก่อนนะลูกอ่าไปเลยข้ามถนนเลย
อ่า
โอ้
อุ้ย
บางทีเนาะ
ถนนครูพังแล้วนะคะ
ต่อไปสัญญาณเปลี่ยนเป็นสีเขียว
แม่
ต่อไป
นั่น
สีเขียวอยู่สีเขียวอยู่สีเขียวอยู่
นั่น ฮะ
สีเขียวอยู่สีเขียวอยู่
สัญญาณสีเขียวอยู่ ตอนนี้สัญญาณเอ้ยสัญญาณอันนี้ยังเป็นสีแดงอยู่นะลูกชะลอรถชะลอรถเด็กข้ามถนนเป็นสีเขียวแล้วลูกโอเคเก่งมากค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อย ต่อไปเกมการศึกษา
เออ
มาเก็บ
เก็บทำแล้วมันก็ดีกับเราล่ะไปโชว์คนอื่นได้นะ
หรือว่าเอาออกเลยเหรอนี่
เหรอ อ๋อร้อนร้อน เออสื่อจับกันยังไงกันวะ น้ำขยับเข้ามาอีกแล้ว
แต่หนูกูนั่งเล่นกับครูแล้วกัน
ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายกล้องหนู
โอเคจ้า
ไม่ของน้ำอ่ะพอดูมันจะปังตรงเนี้ย
เด็กๆรู้ไหมเนี่ยเกมอะไรนะเป็นเกมรัตโต้นะคะที่คุณจะให้เด็กๆเล่นนะ
อ่า
แบ่งกันเล่นนะคะลูกอันนี้สองคนนี้
มันจะไม่ฟูเพราะว่าเกมเดี่ยวไงตอนแรกอะ
เฮ้ยไม่ใช่เล่นกันจริงๆนะ
สนามอันนี้คืออะไร
ใส่ ก็เกมการศึกษาของครูเนี่ยเป็นเกมรถตู้นะคะเด็กๆต้องมองแผ่น ใหญ่นี้ให้ดีเป็นแผ่นหลักว่า ภาพเล็กๆของเราเนี่ยมีแผ่นไหนบ้างนะที่เหมือนกันถ้าเหมือนกันแล้วให้วางตามช่องของครูนะคะตามช่องที่กำหนด
แต่แต่แบบเข้าไปอะเข้าไอ้นี่นะเข้ามา
ของเรา
อืม
เธอมีแล้วเธอจะส่งคนไม่ได้
เอาสองคน
ไม่ได้ ไม่ได้ ใจมอย
เอาอันนี้
โอเค
เย้
เก่งมากค่ะ
เฮ้ยเธอผิดเธอผิดเธอผิดเธอไม่ใส่แล้วนะ
อ้าวไม่ได้นะ เก่งมากค่ะเกมการศึกษาก็จบลงแล้ว
เย้
วันนี้นะคะเด็กๆได้เรียนรู้อะไรบ้างคะ
ไฟจราจ
รู้จักไป
ร
รู้จักไฟจราจรการข้าม
การข้าม ทางม้าล ค่ะ
โอเคค่ะ แต่ว่าสัญญาณรถสัญญาณไฟจราจรใช่ไหมคะ เอาวันนี้ครูขอทบทวนอีกนิดนึง สัญญาณรถสีแดงหมายถึง
หยุดรถหยุด
สัญญาณรถสีเขียวหมายถึง
ไป
รถไปได้
และสัญญาณสีเหลืองรถหมายถึง
ชะลอ
ชะลอ
แล้วสัญญาณอันนี้อะไรคะ
สีแดง
ข้ามถนนค่ะ
ข้ามถนน สีแดงหมายถึง
เราต้องรอก่อนค่ะ
ถูกต้องค่ะ สีเขียวหมายถึง
เดินได้
เราเดินข้ามได้เลย
โอเคได้ค่ะ แต่ว่าเด็กๆทุกคนเนี่ย วันนี้ได้เรียนรู้ไฟจราจรแล้วใช่ไหมคะ ทางม้าลายกับสะพานลอยเด็กๆควรข้ามอะไรก่อนคะ
สะพาน
ถูกต้องค่ะเก่ง
สะพานลอยค่ะ มันไม่ต้องรอค่ะ เราเดินข้ามได้เลย
ถูกต้องค่ะโอเคค่ะ
ความเสี่ยงน้อย
วันนี้เด็กๆเก่งมากเลย ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ